ว่าด้วยเรื่องของผลเมื่อวานนี้ค่ะ มติของที่ประชุมกคภ
ครับ
เมื่อวานนี้พี่เป๊ปซี่อธิบายเนี่ยเคลียร์และชัดเจนมาก แต่มาดูพาดหัวสิคะ พาดหัวหนังสือพิมพ์ค่ะ ขออนุญาตพาไปดูพาดหัวหนังสือพิมพ์ และพี่เป๊ปซี่โทษใครไม่ได้เลยนะ ขนาดคุณภูมิธรรมเอง คุณทวีเองอ่ะ แกให้สัมภาษณ์แกโพสต์ Facebook อ่ะยังคลุมเครือเลยพี่
ใช่ ใช่
ขอเอาพาดหัวหนังสือพิมพ์ขึ้นมาหน่อย
พยายามสื่อสารให้สังคมเข้าใจผิด
โอ้
นี่ข่าวสดนะครับ
ข่าวสด ค่ะ
เป็นคดีพิเศษแล้ว DSI เต็มสูบลุยหัวสส
สว
ฟอกเงิน
ลุยหัวส
สวฟอกเงิน
อันนี้เอาความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ได้ไหมเนี่ยพี่
ชัดๆเลย
เพราะเขาไม่ได้ลุยหัวไม่ได้ลุยสอบหัวสว
ใช่ใช่
เขาลุยฟอกเงินเรื่องเดียว
คือก็งงอยู่ว่าเอ๊ะบก.ข่าวคืออันนี้มันเป็นเรื่องของความเข้าใจนะ
อืม
แล้วมันเป็นเรื่องพื้นฐาน
ค่ะ
ของคนทำข่าวเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยครับข่าวไปทิศทางนี้หมดเลย
ค่ะใช่
อ้าวอีกฉบับหนึ่ง
Daily News 11 เสียงรับหัวสวคดีพิเศษ
Daily News
ความผิดอาญาฟอกเงิน อันนี้ให้มันดูคลุมเครือแบบนี้ดีไหมพี่
อันนี้ก็คลุมเครือ
เนาะ
คือผิดเลยอ่ะ
อืม
ไม่มีการรับหัวสวเป็นคดีพิเศษนะครับ
อืม
เมื่อวานนี้เขาไม่ได้เดินหน้าประเด็นนั้น
ค่ะ
แต่ว่ามีเรื่องของฟอกเงินนะครับเอาอีกฉบับหนึ่ง
ใช่ใช่
มติชน
มติชนบอกว่ามติ 11-4 รับฟอกเงินเป็นคดีพิเศษกคภลุยหัวสว
ไอ้กพพลุยหัวสวเนี่ย
ก็ไม่ใช่
ไม่ใช่นะครับ
อ่า
แต่รับเป็นคดีพิเศษเนี่ยโอเคก็คือเป็นสถานการณ์ที่คือบรรยากาศเมื่อวานนี้ อย่างที่เราก็วิเคราะห์กันให้ฟังตั้งแต่ก่อนหน้านั้นนะครับว่ากกพเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาก็กระเฮี้ยนกระหือรือเพราะว่ากกพเนี่ยประธานคือคุณภูมิธรรมเวชยชัยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เป็นฝ่ายการเมืองในขณะที่คุณทวีสอดส่องเนี่ยก็เป็นรัฐมนตรียุติธรรมก็เป็น2ใน22ของคณะกรรมการคดีพิเศษที่ว่านะครับแล้วเขาตั้งเป้าว่าต้องการที่จะ สืบสวนนะครับเอาคดีเรื่องของหัวสวเนี่ยครับ
ค่ะ
มาเป็นคดีพิเศษของ DSI
ค่ะ
แต่ว่ามันไม่เกิดขึ้นเพราะว่าถ้ามันจะเดินหน้าอย่างนี้ได้เนี่ย มติของกกพเนี่ยครับ
อ่า
มันจะต้องออกมามีอย่างน้อย15คน
ค่ะ
แล้วที่มันไม่ถึง15ก็เพราะว่ามันมีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับ
ค่ะ
ที่เป็นกรรมการของกกพเนี่ยนะครับ
ค่ะ
9อย่างน้อย9คนนะครับที่เราก็รายงานให้ฟัง9คนนี้ก็จะมีปลัดมหาดไทยมีอัยการสูงสุดเจ้ากรมพระธรรมนูญผู้ว่าแบงค์ชาติเลขากฤษฎีกานะครับ แล้วก็นายตำรวจอีก4นายหนึ่งในนั้นก็คือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทั้งหมด9ท่านเนี่ย
อืม
เขาไม่เอาด้วยเหตุผลที่ไม่เอาด้วยก็เพราะว่าการจะไป ลงมตินะครับแล้วให้คดีในเรื่องของการหัวสวเนี่ยให้มาอยู่ใต้การกำกับดูแลของ DSI เนี่ยมันจะขัดกับกฎหมายของกกต.เขา
ค่ะ
เพราะว่าในกฎหมายกกต.นี่ระบุชัดเจนครับว่าการสืบสวนสอบสวนในเรื่องคดีทุจริตเนี่ยมันจะต้องเป็นอำนาจของทางกกต.เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นข้าราชการท่านผู้ใหญ่ทั้งหมดทั้ง9ท่านเนี่ยเขาไม่เอาด้วยพอ9คนไม่เอาด้วยนะครับเสียงจาก22เนี่ย
ค่ะ อืม
มันต้องได้
อืม
15 9คนไม่เอานี่มันเหลือ13แล้ว
ค่ะ
13นี่โหวตไปก็หน้าแหกนะครับก็เลยไม่ได้มีการโหวตประเด็นนั้นย้ำอีกทีครับว่าไม่มีการโหวตที่จะเอาคดีเลือกตั้ง คดีเรื่องของทุจริตเลือกตั้งสวที่ว่ามีการหัวเฮอกันเนี่ยครับไปเป็นคดีพิเศษของ ทาง DSI เนี่ยไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับแต่เมื่อวานนี้เขาก็มีการ
อืม อืม
พลิกเกม ก็คือการพลิกเกมนี่ก็คือเป็นการไปสอบเรื่องของการฟอกเงิน
อืม
แต่ประเด็นฟอกเงินเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่อยู่ในอำนาจของทาง DSI เขาอยู่แล้ว
ใช่ค่ะใช่แล้ววันนี้คุณภูมิธรรมเนี่ยนอกจากโพสต์ตอนเช้าแล้วมาให้สัมภาษณ์เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี้ด้วยขอเอามติชนขึ้นมาหน่อยเอาพาดหัวขึ้นมาก่อนพี่คิวเอาพาดหัวขึ้นมาก่อน
นะ ครับ ครับ
ภูมิธรรมยันรับคดีพิเศษหัวสวไม่ใช้การเมืองทำร้ายกันเชื่อไม่กระทบศึกซักฟอกนายก เนี่ย
คืออันนี้มันก็อยู่ที่คนที่พาดหัวข่าวแหละ
คลุมเครือน่ะ ค่ะ
เพราะว่าเราก็ทำหนังสือพิมพ์มาเนาะไอ้คนพาดหัวข่าวก็คือบก.ข่าวหัวหน้าข่าวไอ้ความเข้าใจเขาเนี่ยเพราะต้องบอกว่าเมื่อวานเนี้ยสถานการณ์ต้องบอกแม่งโคตรสับสนเลย
อ่าอ่า จริงพี่
คือพอมันไม่โหวตในเรื่องของ
<laughs> หัวอังยี่ซ่องโจร
หัวไปให้ DSI นะครับ
อืมอืม
เขาก็ไปโหวตจริงๆมันไม่ต้องโหวต
ค่ะ
เพราะว่ากฎหมายของ DSI เนี่ย มันบอกว่าเป็นเขาก็บอกว่าเป็นหน้าที่ของทาง DSI อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ในการสอบสวนเรื่องการฟอกเงินนะครับแต่พอไปโหวตเนี่ยมันก็เลยสร้างความสับสน
ค่ะ
ว่ามีการ โหวตเอาเลือกตั้งสวเนี่ยครับมาเป็นคดีพิเศษเนี่ยครับ
อ่า อ่า เนี่ย สับสนไหมล่ะ
แล้วก็แต่ไม่มีเสียงใช่ไหม
ไม่มีค่ะมีเรื่องอื่นแทนเขามี อ๋ออ๋อมีพี่เป๊ปซี่มีเสียงแรกเลยขอพาไปฟังเสียงคุณภูมิธรรมก่อนก็แล้วกันค่ะ
อ้าวครับเรื่องนี้
เพราะนักข่าวไปถามอะค่ะไอเรื่อง โพสต์ Facebook ตั้งแต่เมื่อเช้าเดี๋ยวพิมพ์สรุปเรื่องโพสต์
ครับ
Facebook สั้นๆนิดนึงก่อนคือคุณภูมิธรรมเนี่ยโพสต์ Facebook เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของไอ้รับเป็นคดีพิเศษเนี่ยพยายามจะบอกว่าอันนี้ไม่ใช่เรื่องการเมืองนะแต่ต้องการที่จะตรวจสอบเพราะว่าสวเนี่ยเป็น
อ่า
หนึ่งเขาเรียกว่าอะไรคะเป็นหลักของนิติบัญญัติที่ต้องตรวจสอบต้องมีความโปร่งใสดังนั้นเนี่ยกระบวนการคัดเลือกก็ต้องมีความโปร่งใส
อ่า ครับ
ยืนยันว่านี่ไม่ใช่เครื่องมือทางการเมือง
อืม
ย้ำอยู่3รอบพี่เป๊ปซี่แต่ต้องการจะตรวจสอบเพราะว่าหน้าที่สวเนี่ยทั้งทวงดุลทั้งเลือกองค์กรอิสระมันมีความสำคัญดังนั้นการได้มาจึงควรจะต้องโปร่งใสและสุจริตด้วย
เออ อืม ครับ อืม
ยืนยันไม่มีการเมืองเข้ามาแทรกค่ะนักข่าวเจอคุณภูมิธรรมเมื่อสักครู่นี้ก็เลยถามว่าไอ้ที่โพสต์ Facebook ไปเมื่อเช้าเนี่ยค่ะจะตอบโต้ใครอึดอัดใจอะไรไหมคะฟังเสียงคุณภูมิธรรมค่ะ
ครับ
ไม่โต้กับใครครับ เพียงแต่ผมทำหน้าที่ในเมื่อทำหน้าที่เนี่ยก็ได้ใช้ ความรู้สึกความนึกคิดของเราที่มีอยู่เนี่ยก็อธิบายให้ฟัง ประเด็นของเราคือประเด็นที่เรามองเรื่องนี้นะครับแล้วก็ยืนยันนะครับว่ามันไม่ใช่เรื่องของพรรคการเมืองขัดแย้งกัน มันเป็นเรื่องของตัวบุคคลที่อยู่ ในตำแหน่งหน้าที่ แล้วก็กระบวนการที่มันเกิดเนี่ยการกระทำความผิดที่มันสำเร็จคือการกระทำก่อนที่จะมาถึง สมาชิกวุฒิสภา เพราะฉะนั้นเราก็จะดูตรงนั้นเป็นเรื่องของ DSI ที่ต้องดูเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคดี ฟอกเงินหรือคดีของ การ ร่วมมือกันหรือการกระทำที่ผิดกฎหมายนะครับ ส่วนคดีของทางกกต.เราก็ คืนส่งไป นี่เราเริ่มต้นจากนี้ก็คือทำให้มันเกิดความชัดเจนเราก็รับฟังทำจดหมายมาถึงเราเราก็โอเคเราก็แยกคดี แล้วก็ใช้ในสิทธิและก็ ความเกี่ยวข้องของ DSI ที่สามารถทำได้ ส่วนทำแล้วคดีไปถึงไหนมันก็เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมเกี่ยวข้องกับใครเราก็ส่งให้ ก็เป็นหน้าที่ของ องค์กรนั้นๆที่รับเรื่องไปแล้วไปดำเนินการ เรามีหน้าที่แค่ทำความจริงให้ปรากฏเพราะมีคนมาร้องเรียน เราก็ต้องทำไม่ทำอย่างนั้นเราก็ โดนมาตรา 157 ก็คือเราละเว้นหรือ ไม่ปฏิบัติในสิ่งที่ต้องปฏิบัติ
คือฟังแล้วดูดีนะ
ค่ะ
ถ้าคนที่ ไม่มี background หรือว่าไม่รู้ว่าเขาเล่นอะไรกันยังไงคืออย่างที่คุณภูมิธรรมบอกว่าไอ้การเลือกสวมันมีข้อกล่าวหาเนี่ยหน้าที่มันไม่ใช่หน้าที่ DSI ไง
ใช่
มันเป็นหน้าที่ของกกต.เขาที่เขาเป็นองค์กรอิสระ แล้วมันมีการร้องไปที่กกต.นะครับสวสอบตกเนี่ยแล้วเขาก็ไปร้อง DSI ด้วย
ค่ะ
และที่มันตลกก็คือพอไปร้อง DSI เนี่ย DSI กลับเอาเป็นเรื่องใหญ่แล้วต้องการที่จะให้คณะกรรมการคดีพิเศษเนี่ยครับ มาพิจารณาในเรื่องนี้ซึ่งมันทำไม่ได้
ค่ะ
เพราะกฎหมายกกต.เนี่ยมันระบุไว้ชัดเจนว่ามันเป็นเรื่องของกกต.ในการสืบสวนสอบสวนในเรื่องของการข้อกล่าวหาในเรื่องของ การเลือกตั้งนะครับ
อืม
ว่ามันไม่สุจริตยังไงเนี่ย
อืม
แล้วก็ในมาตรา 21 นะครับจะเล่าให้ฟังว่าที่เมื่อวานนี้เนี่ยทาง DSI เนี่ยเอามา ประเด็นเรื่องของคดีฟอกเงินเอามาสอบสวนนะครับในเรื่องนี้แล้วก็ไปตีข่าวว่าเนี่ย
อืม
เอาเป็นคดีพิเศษในเรื่องของทุจริตหัวเลือกตั้งในเรื่องของการฟอกเงินคือประเด็นของการฟอกเงินเนี่ยมันเป็นอำนาจหน้าที่ของทาง DSI อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ในกฎหมายพรบ DSI นะครับปี 2547 เนี่ยมาตรา 21 นี่เขาบอกไว้เลยครับว่าคดีพิเศษที่ DSI จะเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นคดีที่มันอยู่ในบัญชีท้ายของพรบที่ว่านี้นะครับ
ค่ะ
แล้วไอ้บัญชีท้ายเนี่ยมันก็จะมีการพูดถึงเรื่องหลากหลายเรื่องนะครับคดีความผิดตามกฎหมายหลายหลายฉบับเลยหนึ่งในนั้นก็จะเป็นในวงเล็บ 16 นะครับที่บอกว่าคดีความผิดตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน คือในบัญชีท้ายพระราชบัญญัติเนี่ยมันมีทั้งหมด 22 ข้อ
ค่ะ
มันไม่มีเรื่องของ
อังยีซ่องโจร
อั้งยี่ซ่องโจรนะครับเพราะฉะนั้น DSI เนี่ยที่เคยตั้งประเด็นนี้ไว้เนี่ยเมื่อวานนี้เขาก็เอามาสอบไม่ได้แต่เป็นเรื่องของการฟอกเงินเนี่ยเขาเอามาสอบได้ครับเขาเป็นหน้าที่ตามปกติเลยแล้วไม่จำเป็นต้องลงมติด้วย
ค่ะ
แต่พอไปลงมติขึ้นมาเนี่ยมันก็เกิดทำให้เกิดความเข้าใจผิดนะครับ
ค่ะ
ว่ามีการเอาคดีเรื่องของ การทุจริตการเลือกตั้งสวเนี่ยโอนมาเป็นเรื่องคดีพิเศษของ DSI มันไม่ได้เป็นตามนั้นนะครับอันนี้ต้องชี้แจงย้ำครับเพราะว่ามันเกิดความเข้าใจผิดมากเนี่ยอย่างสื่อสิ่งพิมพ์ทั้งหลายนี่ก็พาดหัวว่ารับคดีฟอกเงินเป็นคดีพิเศษแล้วการฟอกเงินนี่นะครับ มันต้องมีมูลฐานความผิดที่เกิดขึ้นในขณะนี้อย่างที่เรียนท่านผู้ชมมาตลอดนะครับว่ากกต.เนี่ยเขารับรองผลการเลือกตั้ง200คนไปเรียบร้อยแล้วกกต.นี่แม้จะรับคำร้องมานะครับไม่เคยออกมาระบุเลยครับว่ายืนยันว่ามันมีการทุจริตมีการใช้เงินซื้อเสียงซึ่งจะเป็นพื้นฐานของเรื่องของการฟอกเงินแล้วทาง DSI ก็ตั้งตัวเลขขึ้นมา
ค่ะ
ว่าเนี่ยไอการซื้อเสียงเลือกสวเนี่ย
อืม
มันน่าจะมีวงเงินถึง300ล้านอันนี้มันก็เลยเข้าช่อง DSI เลยพอมันวงเงินถึง300ล้านเนี่ยเขาก็มองไปเลยว่ามันเป็นเรื่องของการฟอกเงินในขณะที่ข้อเท็จจริงนี่มันไม่รู้เลยนะครับเป็นการมาร้องเรียนของสวที่สอบตกแล้วก็พูดกันตัวเลขกันก็ปั่นกันไปจนบอกว่าเนี่ยมีการจ่ายเงินซื้อในเรื่องของสว100กว่าคนเนี่ย300กว่าล้านบาท
ไม่ใช่ค่ะ400 500 ล้านด้วยค่ะว่าพี่เป๊ป
ตัวเลขมันก็ไปแบบคือที่มาที่ไปเนี่ยครับมันก็งงอยู่ว่าเฮ้ยตัวเลขนี้มันมาจากไหนอ่ะ
<laughs> ค่ะโกโซบิ๊กเลย ค่ะ มาจากคุณทวีสอดส่องให้สัมภาษณ์ค่ะ
อ้าววันนี้มีการชี้แจงเรื่องนี้อีกใช่ไหม
คุณทวีสอดส่องวันนี้เจอนักข่าวก็ต้องตอบเรื่องนี้เพราะว่านักข่าวเขาอยากรู้ว่า คุณทวีคะไอ้ที่รับเป็นฟอกเงินเนี่ยหลักฐานจากอะไรคะขอบคุณมากเลยค่ะมีเสียงคุณทวีให้ฟังด้วยค่ะว่าคุณทวีคะหลักฐานอะไรคะที่เชื่อว่าสวชุดนี้มีการฟอกเงินเกิน300ล้านบาทฟังเสียงคุณทวีค่ะ
คือใน ในกฎหมายเขาใช้มูล น่าเชื่อว่ามีค่ามากกว่า300 ล้าน ไม่ในตัวระเบียบซึ่งมูลน่าเชื่อว่าเนี่ยในทางกฎหมายเนี่ยอาจจะไม่มีเขียนได้ตรงถ้าในกฎหมายเนี่ยคือศาลต้องพิจารณาปราศจากข้อสงสัย อันนี้ก็อาจจะมูลน่าเชื่อว่าไม่ถึงนั้นหรือ การออกหมายจับ ของศาลเนี่ยมีหลักฐานพอสมควร ดังนั้นมูลน่าเชื่อว่าเนี่ยเราก็หยิบเกณฑ์ที่ข้อบังคับประธานศาลฎีกาข้อบังคับในการออกหมายจับของศาลเนี่ยบางทีบันทึกสายลับ ในข้อบังคับแค่บันทึกสายลับไม่ได้เป็นพยานเลยศาลก็ออกหมายจับได้แต่ดังนี้ในเมื่อเราพิจารณาดังนั้นเมื่อในคดีเนี่ยมีพยานยันว่าต้องใช้เงินมีการใช้เงิน4 หรือ 500 ล้านนะฮะแล้วก็พบว่ามีการจ่ายเงินเป็นช่วงๆก็คิดทางทั้งคณิตศาสตร์ทั้งคิดทางพยานยันว่าใช้เงินเกินดังนั้นมันก็พยานก็เราก็ถือว่ามีมูลน่าเชื่อว่าที่ประชุมก็เลยมีมติ ว่าให้เป็นคดีพิเศษ โดยท้ายพระราชบัญญัติอยู่แล้ว กฎหมายฟอกเงินเมื่อกฎหมายฟอกเงินเป็นคดีพิเศษความผิดฐานอ้างยี่ความผิดฐานเรื่องการได้มาซึ่งสวหรือที่หัวหรือความผิด อื่นๆเรื่อง116วงเล็บ3ที่ร้องทุกข์ไว้ ก็ถ้าเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกันก็จะถือเป็นคดีพิเศษเลย
คือพูดง่ายๆคือหมายถึงว่าเรามองพฤติกรรมเรื่องการจ้างให้ไปเลือกและจูงใจให้เลือกถูกต้องไหมคะ
ฮะ
อันนี้คือจากพยาน
จาก
อัน
ด้วย
นี้จับพยานจับ
พยานก็คือคาดเดาได้ว่ามันจะมูลค่า
คือตอนนี้พยานที่ดูวิเคราะห์มีประมาณสัก 7,000 คน นะฮะเดี๋ยวเราก็มาวิเคราะห์ดูอีกทีแล้วก็เข้าไปที่เมืองทองประมาณ 3,000 คน เราก็จะดูว่าเดี๋ยวในการสอบสวนเนี่ย เนื่องจากมีอัยการร่วมสอบสวนก็วันนี้เร่งให้อธิบดีกรมสอบสวนเนี่ย ทำหนังสือ ไปขอให้อัยการก็ ถ้ามีทราบปริมาณนี้ก็อยากให้อธิบดีไป เราต้องวางแผนร่วมกันในการสอบสวนคือการสอบสวนคือ เราจะ ทั้งเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์และพิสูจน์ความผิดนะฮะไม่ต้อง
ตอนนั้นเฮ้ย
โอ้โห
เป็นไงเล่า
ฟังคุณทวีแล้วนี่ต้องบอกว่ามโนล้วนๆเลยนะ
ไม่มีอะไรปนเลย
คือ 300-400 ล้านเนี่ยครับ
ค่ะ
คือถ้าหลักฐานที่คุณทวีพูดเนี่ยครับ
อ่า
มันมีน้ำหนักมันมีความน่าเชื่อถือเนี่ยอย่างน้อยในคณะกรรมการคดีพิเศษที่เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่9คนเนี่ยเขาต้องเห็นด้วยไง
ค่ะ คุณ
แต่นี่เนี่ยไม่มีใครเขาเห็นด้วยไงซึ่งพอคณะกรรมการคดีพิเศษ9คนใน22คนเนี่ยเขาไม่ได้คล้อยตามสิ่งที่คุณทวีพยายามที่จะยัดเยียดให้นะครับเขาก็เลย แสดงจุดยืนชัดเจนว่าเขาไม่เอาด้วยถ้าจะมีการโหวตให้ DSI เนี่ยรับเป็นคดีพิเศษมันก็เลยไม่มีการโหวตในเรื่องนี้
นี่ไงพี่เป๊ปพูดประเด็นนี้ดีมากเลยเพราะว่านักข่าวก็เลยถามว่าไอ้แบบเนี้ยคุณทวีเอาตัวเองไปเสี่ยงเพื่อให้ได้คดีนี้มาอยู่ในมือใช่ไหมเฮ้ยนักข่าวถามดีนะพี่ถามว่าเอาตัวเองไปเสี่ยงเพื่อให้ได้คดีนี้มาอยู่ในมือใช่ไหมฟังคุณทวีตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ค่ะ
จะดึงคดีนี้มาอยู่ในมือ
ไม่ใช่เป็นเรื่องที่มีผู้มาร้องทุกข์กล่าวโทษ แล้วก็มีการสืบสวนแล้วเรื่องจริงๆแล้วกกต.มาขอให้เราทำด้วยซ้ำไปนะแล้วจริงๆถ้ากกต.เราก็ต้องร่วมมือกับกกต.เราเชื่อว่าไอ้เรื่องถ้าขอพยานหลักฐานไปเนี่ยกกต.อาจจะเอาไป พัฒนานิดหน่อยก็ยื่นเรื่องต่อศาลฎีกาแผนกเลือกตั้งเพื่อถอดถอน ได้ผมคิดว่าถ้าตามที่หลักฐานที่มีการจ่ายเงินมีอะไรเนี่ยก็อาจจะถึง20คนนะ ถ้ากกต.ร่วมมือกัน นะครับ
แล้วตอนนี้ได้รับความร่วมมือ
ก็เราคิดว่าร่วมมือเพราะว่าเขามีหนังสือมานะก็เขาเป็นเราไม่ไปก้าวอำนาจเขาแต่เมื่อเขายังไม่ยกเลิกการตั้ง DSI และตำรวจและปปง.ทำเราก็พยายามรวบรวมเรื่องให้เพราะอำนาจของกกต.นั้นหลักก็คือ เขาจะมีอำนาจในการถอดถอนที่การได้มาซึ่งสวมิชอบนะเดี๋ยวจะขอ
คุณทวีก็บอกว่าไม่ไปก้าวอำนาจของกกต.
ค่ะ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณทวีจะให้ DSI เนี่ยเข้ามารับเป็นคดีพิเศษมันฟังแล้วมันย้อนแย้งมากนะ
ค่ะ
และที่แกบอกว่าทางกกต.มาขอให้ทำเนี่ยมันก็ไม่ใช่นะครับ
ค่ะ
คือกกต.เนี่ยเขาขอทีมงานขอเจ้าหน้าที่ของ DSI เนี่ยมาช่วยในการสอบสวน
ค่ะ
แต่ไม่ได้หมายความว่ากกต.เนี่ยเขาจะคดีนี้มาให้ DSI ทำมันทำไม่ได้เพราะมันเป็นอำนาจของทาง
กกต
กกต.เขาอยู่แล้วเพราะยิ่งฟังเนี่ยครับโดยเฉพาะไอ้ตัวเลขทำไมถึงบอก300ล้านเพราะ300ล้านเนี่ยมันคือตัวเลขที่เข้าฐานในเรื่องของการฟอกเงิน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งไอ้นี่ไม่มีที่มาที่ไปเลยแล้วฟังคุณทวีพูดเนี่ยเหมือนกับไปคิดเอาเองเลยอะ
ใช่
ว่าตัวเลขเนี่ยฟอกเงินนะครับแล้วถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงเนี่ยมันก็เป็นหน้าที่ของกกต.เขาที่เขาเป็นองค์กรอิสระนะครับเพราะฉะนั้นความพยายามที่จะเอาในส่วนของฝ่ายการเมืองเนี่ยครับมีทั้งภูมิธรรมรองนายกเป็นประธานคณะกรรมการคดีพิเศษคุณทวีก็อยู่ในนั้นแล้วก็จะหักคอจะให้คณะกรรมการคนอื่นเนี่ยเขาโหวตพอเขาตรวจสอบแล้วว่ามันไม่ถึง15เนี่ยครับก็เลยไม่ไปโหวตในประเด็นนี้แล้วก็เป็นเรื่องของการฟอกเงินฟอกเงินนี่ไม่จำเป็นต้องลงมติครับ
อ่า
มาตรา 21 อันนี้นะครับพรบของ DSI เนี่ย
ค่ะ
ไม่มีข้อความไหนในนี้ที่บอกเลยว่าคุณจะเอาคดีพิเศษมาเนี่ยครับในเรื่องของการฟอกเงินเนี่ยต้องมีการลงมติแต่ก็มีการบิดเบือนบอกว่าต้องมีการลงมติและคะแนนได้เกินกึ่งหนึ่งก็เลยเอามาเป็นคดีพิเศษ
อืม
ทั้งหมดนี้นะครับกกต.เนี่ยยังไม่ได้ชี้มูลความผิดว่ามันมีการทุจริตมีการซื้อเสียงมีการฮั้วกันเพราะฉะนั้นเรื่องของการใช้จ่ายเงินซื้อเสียงเนี่ยมันก็ยังไม่เกิดขึ้นแล้วการใช้จ่ายเงินพอไม่เกิดขึ้นเนี่ยประเด็นฟอกเงินมันก็ไม่มีนะครับต้องรอครับจนกว่าว่ากกต.เขาจะยืนยันว่าที่มีการร้องกันเนี่ยก็พวกสวสอบตก3คนใช่ไหมครับคือร้องทั้งกกต.แล้วก็ไปร้องทั้ง
ค่ะ
DSI DSI ก็เอาเป็นเรื่องใหญ่เลย
อืม
แล้วก็อย่างที่ผมก็วิเคราะห์ให้ฟังว่าเรื่องของบทบาทของสวสายน้ำเงินเนี่ยมันเป็นประเด็นที่เพื่อไทยเนี่ยเขาต้องอึดอัด ก็เลยหาวิธีที่จะจัดการสวสายน้ำเงินวิธีหนึ่งก็คือถ้าสามารถโอนคดีนี้มาเป็นคดีพิเศษของ
ค่ะ
DSI นะครับมันก็จะเล่นงานในเรื่องนี้ได้แต่ถ้ายังเป็นเรื่องของกกต.อยู่เนี่ยหน้าที่ของ DSI ที่ทำได้นะครับถ้าจะสอบเรื่องฟอกเงินเนี่ย ก็แค่ได้มีการสอบสวนเรื่องนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงเดี๋ยวที่สุดแล้วก็จะต้องส่งเรื่องทั้งหมดนะครับให้ทางกกต.เพราะว่ากฎหมายของกกต.มาตรา
ค่ะ
49 เนี่ยเขาบอกไว้ชัดเจนครับว่าถ้ามีหน่วยงานอื่น ที่เกี่ยวข้องกับการสืบสวนสอบสวนเรื่องทุจริตการเลือกตั้งเนี่ยกกต.รู้เนี่ยครับสามารถทำหนังสือไปเพื่อที่จะขอสำนวนมาแล้วหลังจากทำสำนวนไปเนี่ยครับภายใน7วันก็จะต้องส่งเอกสารเหล่านี้นะครับมาให้เพราะฉะนั้นข่าวที่บอกว่าทาง DSI รับเป็นคดีพิเศษในเรื่องการฟอกเงินเนี่ยมัน fake news ครับต้องย้ำนะครับว่ามันเป็น fake news เพราะว่าพื้นฐานของคดีนี้ ยังไม่มีการชี้มูลจากในส่วนของกกต.เลย
ใช่ค่ะ อ่ะส่วนอีกคนนึงค่ะคุณอนุทินชาญวีรกูลค่ะวันนี้ค่อนข้างอารมณ์ดีนะพี่เป๊ปซี่ให้สัมภาษณ์ <laughs> เจอนักข่าววันนี้
คุณอนุทินนี่แกน่ารักนะเวลาเจอนักข่าวเนี่ยไม่ค่อยเห็นอาการ
ค่ะ
moody อ่ะ แล้วก็ชี้แจงตอบเติบอะไรที่ไม่เคลียร์ก็ขยายความคือดีไงมันช่วยทำให้ชัดเจนด้วยก็ข่าวลือบางทีไปตรวจสอบมีไม่มีแกก็รับตรงๆนะ
นะ เอ่ อ ใช่ใช่อย่างไอไปกินข้าวนี่ก็ไปอ่ะใครทำหลุดมาไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ได้นะ
ก็บอกเป็นเรื่องปกติเจอกันบ่อยทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ย
เออ Birthday Boy ก็เคยพาไปมาแล้วนะคะวันนี้คุณอนุทินเจอนักข่าวค่ะนักข่าวก็ไปถามยังคงถามเรื่องนี้อยู่อะค่ะเรื่องที่กคพเนี่ยรับเรื่องการฟอกเงินนะในส่วนของการเลือกสวเอาไว้เนี่ยคุณอนุทินให้สัมภาษณ์ว่ายังไงไปฟังกันค่ะ
คุณรังสิมันต์โรมพาดพิงเลยบอกว่าที่ผลออกมาแบบนี้เพราะว่าคุณอนุทินพาคุณเนวินเข้าไป
ท่านก็พูดอะไรของท่านไปเรื่อยอ่ะ จริงบ้างไม่จริงบ้าง แล้วแต่
แต่คุณรังสิมันต์โรมกับคุณอนุทินเหมือนจะพาดพิงกันหลายรอบแล้วตรงนี้เราติดใจอะไรไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกันจริงๆก็ เจอที่สภาก็ทักทายกันดีนะก็ไม่มีอะไรก็ต่างคนต่างทำหน้าที่นะ แต่ก็ มันก็มีข้อมูลของท่านก็ บางข้อมูลก็เป็นประโยชน์ บางข้อมูลก็ไม่เป็นประโยชน์
แต่ก็ยืนยันว่าผลของ DSI ที่ออกมาก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับดีลจันทร์ส่องหล้าอะไร
ไม่เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยวเลยนะไอ้นี่ยิ่งไม่เกี่ยวใหญ่เลยมันจะมีดีลลงดีลลับอะไรถ้ารับจริงๆ คนจะรู้ได้ไงว่ามีการไป เราทำอะไรก็ตรงไปตรงมาเปิดเผย ไม่ต้องไปลับเลิฟอะไร จะไปพบกับใครอะไรใครเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ใช่ไหมไม่ใช่ว่าไปพบกับใครต้องมารายงานอะไรทุกคนแต่ถ้าใครรู้แล้วก็ไม่มีใครปฏิเสธ
คุณรังสิมันต์โรมยังบอกอีกค่ะว่าตอนนี้รัฐบาลเป็นเหมือนเสือสองตัวอยู่ในถ้ำเดียวกันเสือสองตัวอยู่ในถ้ำเดียวกันไม่ได้
เอ้ยเสือตัวหนึ่งตัวผู้เสือตัวหนึ่งตัวเมียไม่มีปัญหา
โอเคขอบคุณครับ ได้กินมาม่าไหมครับ
รอบนี้ได้กินมาม่าไหมคุยกับเข้าบ้านจันทร์
เอ๊ะที่นี้กินอะไรนะ กินเล็กแห้งลูกชิ้นปลา
ไม่มีเกาเหลาเหรอครับ
นะ
ไม่มีเกาเหลา
ไม่มีเกาเหลา
ไม่มี
โอเคขอบคุณครับ
รักกันรัก
คือก็ตอบตลกไปอะนะ คืออย่างนี้ค่ะ นักข่าวเนี่ยเอาคำให้สัมภาษณ์ของรังสิมันต์โรมช่วงเช้ามานะคะ เอามาถามคุณอนุทินน่ะว่าคือก็ใช้คำพูดประมาณที่นักข่าวถามนี่แหละค่ะว่าเอ๊ะ
ครับ
มีบุคคลภายนอกมาแทรกแซงไหม จะเอาคืนไหม เกี่ยวกับการอั้งยี่ซ่องโจรไหม
อืม
ผู้มีอำนาจในรัฐบาลเนี่ยพยายามจะทำให้เป็นเรื่องของการฟอกเงินไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนกระทั่งเนี่ยคุณรังสิมันต์โรมก็บอกมันเป็นเพราะดีลลับที่ไปคุยกันมาก่อนหน้านี้นั่นแหละ
อืม คือเรื่องอั้งยี่ซ่องโจรเนี่ยครับที่มันรับไม่ได้เนี่ยเพราะว่าบัญชีท้ายพระราชบัญญัติ การสอบสวนคดีพิเศษไอ้พรบ ของ DSI เนี่ยมันไม่มีอยู่ในนี้ไง
ค่ะ
มันไม่มีเรื่องของไอ้มาตรา 209 อั้งยี่ซ่องโจรเนี่ยมันก็เลยเอามาไม่ได้แต่ว่ามันมีวงเล็บ 16 ที่เรื่องความผิดเกี่ยวกับเรื่องของการฟอกเงินผมถึงบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
DSI เนี่ยมันสอบได้เลยเรื่องฟอกเงินแต่พอเป็นลงมติแล้วมาให้ข่าวว่าเนี่ยเอาเรื่องฮั้วนะครับเกี่ยวกับการฟอกเงินเป็นคดีพิเศษ
ใช่
ถามว่ามูลความผิดมันมาจากไหน
อ๋อ
เมื่อวานนี้พลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์เนี่ยก็ยังถามท่าน ท่านก็บอกว่าเอ้าแล้วมันจะไปฟอกเงินเนี่ยฟอกเงินจากอะไรฟอกเงินแสดงว่ามันต้องมีการจ่ายเงินใช่ไหม
ค่ะ
ต้องมีการจ่ายเงินระหว่างการเลือกสว
ค่ะ
ตัวเลขก็อย่างที่ทาง DSI บอกว่าเนี่ยมี300 400
อ๋อ
แต่ถ้ากกต.เขาไม่สรุปแบบนี้นะครับถามว่าแล้วคุณจะไปสอบตรงนั้นเนี่ยมูลฐานความผิดจากเรื่องอะไร
อ๋อ
มันไปไม่ได้นะครับ
ค่ะ
คืออันนี้ผมว่ามันต้องเข้าใจ กระบวนการเพราะอยู่ๆจะไปสอบในเรื่องของการฟอกเงินเนี่ยในขณะที่กกต.เขาเป็นต้นทางนะครับเขายังไม่ได้มีข้อยุติในเรื่องนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
และรังสิมันต์โรมก็ยังไปตั้งข้อสังเกตว่าเนี่ยทำไมตำรวจซึ่งอยู่ใต้การควบคุมของทางนายกเองถึงคุมตำรวจ3นายไม่ได้
ค่ะ
เอ้ามันจะไปคุมได้ยังไงครับเพราะกรณีที่จะมีการโหวตเนี่ย มันผิดกฎหมาย
ค่ะ
กกต.เนี่ยเขาดูแลในเรื่องของการเลือกตั้งทุจริตเลือกตั้งแล้วอยู่ๆคุณจะไปโหวตเนี่ยครับเพื่อจะให้ DSI เข้ามาดูแลเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะในตำรวจ3ท่านที่ว่านะครับ
อืมอืม
อัยการสูงสุดเจ้ากรมพระธรรมนูญเลขากฤษฎีกาปลัดมหาดไทยผู้ว่าแบงค์ชาตินะครับ ท่านเหล่านี้ท่านก็ไม่เห็นด้วย
ค่ะ
มันก็เลยทำให้ภูมิธรรมเนี่ยเขาต้องเข้าเกียร์ถอย ไม่มีการโหวตที่จะ ยกไอ้เรื่องของการ ทุจริตหัวเลือกสวเนี่ยครับเป็นคดีพิเศษมันเลยไม่มีการโหวตเรื่องนี้ แล้วสื่อเองเนี่ยผมว่าเขาก็ไม่ได้จับประเด็นนี้อย่างที่ผมมาคุยรายละเอียดให้ฟังเพราะว่าเราก็เกาะติดเรื่องนี้นะครับแล้วก็เห็นตลอดว่าเฮ้ยมันมีการเตรียมการกันท่านผู้ชมลองมองย้อนกลับไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ใช่ไหมน้องพิมพ์
ใช่ค่ะ
ที่ เลขากฤษฎีกาเนี่ย
ค่ะ
อาจารย์
ปกรณ์นิลประพันธ์
ท่านก็พูดในที่ประชุมเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ใช่
แล้วท่านก็ทักท้วงท่านก็บอกว่าเฮ้ยไอ้กกต.เขามีอำนาจในเรื่องนี้นะถ้าจะไปโหวตแบบนี้เนี่ยมันจะมีปัญหานะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทักท้วงตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ
แล้วสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยตำรวจ3นายนี่เขาก็ไม่มา
สัปดาห์นี้ก็ไม่มา
สัปดาห์นี้ก็ไม่มาอีกนะครับแต่คนที่มาเนี่ยคือพลเรือเอกมนูเมฆหมอก
เมฆหมอกใช่
ท่านนี้ก็คือท่านเจ๋งอ่ะท่านมั่นใจอ่ะท่านมาท่าน
อ่า อ่า
ก็โหวตสวนแต่ว่าอย่างที่บอกว่าประเด็นนี้ไม่มีการโหวตเพราะว่าภูมิธรรมเขารู้ว่าโหวตแล้วไม่ถึง16 หน้าแหกแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยไม่โหวตประเด็นนี้ก็เลยบิดไปเป็นเรื่องของการฟอกเงินแล้วสื่อเนี่ยที่อาจจะไม่ได้เกาะติดสถานการณ์แล้วก็ไม่เข้าใจนะครับก็เลยไปคิดว่าเฮ้ยหัวเลือกสวนี่เป็นคดีพิเศษก็ยังยืนยันว่ามันไม่ได้เป็นคดีพิเศษนะครับ ข่าวที่สับสนเนี่ยมันก็มาจากเนี่ยครับจากการแถลงของทั้งที่ปล่อยเสียงให้ฟังทั้งภูมิธรรมแล้วก็ในส่วนของคุณทวีเนี่ย
ผ่านหัวเอย ค่ะ
คุณทวีนี่ผมฟังแกแล้วผมงงแกเลยนะ
อ่ะพี่ไม่เคลิ้มเหรอ ถ้าคนที่ฟังแบบไม่มีข้อมูลอะเคลิ้มตามแกนะพี่
ใช่โดยเฉพาะที่บอกว่ากกต.ขอให้สอบเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่
เออ นั่นแหละ อืม
กกต.เนี่ยเขาขอให้ส่งไปช่วยเพราะมันเป็นหน้าที่ของกกต.ที่เขาต้องสอบเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ส่วนประเด็นรังสิมันต์โรมที่จะบอกว่าคุมตำรวจไม่ได้ตำรวจอย่างพลเอกกิตติรัตน์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยท่านก็ต้องรู้ข้อกฎหมายไงแล้วกฎหมายมันเป็นเรื่องของกกต.เนี่ยคุณจะไปโอนอย่างนั้นเนี่ยมันทำได้ยังไงทั้งหมดนี่นะครับมันก็เป็นประเด็นที่ สหายอ้วนภูมิธรรมรองนายกเนี่ยครับผมว่าเนี่ยเมื่อกี้ก็เปิดเสียงฟังที่ท่านพูดเนี่ย ฟังแล้วเห็นเลยว่าโอ้ยังคนก็ยังไปคิดว่าเฮ้ยพอมันเป็นคดีที่ในส่วนที่ทาง DSI เข้ามาเนี่ยมันก็จะช่วยกกต.นะครับซึ่งข้อเท็จจริงเนี่ยมาตรา
ค่ะ
49 พรบกกต.เนี่ยเขาระบุชัดเจนอยู่แล้ว อำนาจทั้งหมดเป็นเรื่องของกกต.แล้วถ้า DSI สอบอยู่นะครับเขาก็ต้องทำหนังสือมาก็ต้องส่งเรื่องไปแต่ว่าประเด็น DSI จะสอบไปได้มากน้อยแค่ไหนผมยังถามพลเอกเกรียงไกรบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดทาง DSI เขาสอบเรื่องฟอกเงินเนี่ยแล้วเชิญสวไปเนี่ย
อืม
สวไปไหม
อืม
พลเอกเกรียงไกรก็บอกว่าเอ้ามันจะไปในกรณีไหนเพราะว่ามันยังไม่มีแจ้งข้อกล่าวหาว่ามันมีการทุจริตในเรื่องนี้
ค่ะ
แล้วอยู่ๆจะมาเรียกไปเนี่ยครับ
อืม
ไอ้ที่สวจะไปร่วมหรือว่าไปให้ความร่วมมือให้ DSI สอบเนี่ยไม่น่าที่จะเกิดขึ้นได้เลยเพราะว่า
ค่ะ
มูลฐานความผิดท่านก็ถามว่ามูลฐานความผิดจากเรื่องไหน
อืม
จนขนาดนี้มันก็ยังไม่มีนะครับ
ใช่ค่ะ
มันเป็นแต่ข้อกล่าวหาของสวที่สอบตก
ค่ะ
ถ้ามันมีเนี่ยมันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับ DSI เลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเที่ยวนี้ก็ต้องถือว่าก็ต้องตบมือนะครับให้ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่9ท่านเนี่ยครับอย่างน้อยเนี่ย9ท่านท่านไม่เอาด้วยซึ่งอาจจะมากกว่านี้ก็เลยทำให้การลงมติเมื่อวานนี้ไม่มีเรื่องนี้ครับ
พี่เป๊ปซี่คะได้ข่าวว่าพรุ่งนี้สวเขาจะนัดคุยกันเหรอคะ
นี่ก็มีประเด็นเพราะว่าพอมีการลงมติในเรื่องนี้ไปจากคณะกรรมการคดีพิเศษนะครับมันทำให้สังคมเนี่ยเข้าใจผิดว่ามันมีกรณีฟอกเงินจากการ เลือกตั้งสวที่ผ่านมาเพราะอย่างที่เรียนนะครับว่าทาง กกต.เนี่ยเขายังไม่ได้เคาะเรื่องนี้เลยแล้วอยู่ๆทาง DSI ไปสรุปว่าจะรับเรื่องนี้ มาสอบสวนในเรื่องนี้นะครับพรุ่งนี้เข้าใจว่าคงจะมีการหารือกันอาจจะฟ้องหรือไม่ฟ้องก็คงต้องรอนะครับเพราะว่าเขาคงเห็นว่าการที่คณะกรรมการคดีพิเศษเนี่ยออกมามีมติในลักษณะนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดและสร้างความเสียหายว่ามันมีการฟอกเงินจากเรื่องของการเลือกตั้งสวในช่วงที่ผ่านมาซึ่งขณะนี้มันไม่ได้เป็นอะไรอย่างนั้นมันยังเป็นเพียงแต่ข้อกล่าวหาครับ
คดีพิเศษ ค่ะ ใช่ค่ะ